เก็บได้เมื่อคืนนี้นะคะ มา เราไปดูกัน เราจะไปหาซื้อเลขนะคะจะมีไหมคะ
ไม่รู้
มี903ไหมคะ
903นะคะ แล้วก็มี130ไม่ตรง ไม่ตรงค่ะ
ไม่มีแล้ว
ค่ะไม่ตรง
ค่ะ
เลขอะไรคะ
903
903
03
ไม่มีหลัก
403มีแต่ศูนย์นี่กัน อันนี้มันใหญ่903มีไหมคะ
อะไรนะ
903
03
มี โอ้โห มีห้าใบ
อันนี้100ครับผม
เอาชุดแล้วกัน เราเจออันนี้ก่อนเลย เท่าไหร่นะ50เรามี20 บาท เก็บได้เนี่ยเราจะเอามาซื้อ
มา
โอเคค่ะ
เป็นศูนย์เป็นสามเป็นเก้าให้ไป
ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน